Shooter พร้อม shooter shooter พร้อม shooter เริ่มยิง ตรวจการตรวจปืน ตรวจพื้นที่
ดูเป้าดิ ตกต่ำมาหรอ ไอ้ยิงออกได้เลยไอ้ยิงข้างไม่ถนัดเลยอะออก
ได้ได้อยู่
ยิงข้างไม่ถนัดเลยออกเลย
หันมาเท่หนึ่งรูปแชะ
ได้ไหม
โอ้ จัมเบอร์